ในเมื่อเขากล้าทิ้งหนูก็ถือว่าเขาไม่ได้รักหนู
อืม
ตั้งแต่นั้นคือหนูมีอคติมาตลอด
หน้าเหมือนพ่อเขาเลย ไม่บอกกันว่า เออเนี่ย ลูกเขาแน่นอน
ปลายทางความหวังที่ยากจะเอ่ยคำตอบ วันนี้พี่หยกเดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าข่าวที่กำลังจะได้ฟัง หรือคนที่อีเต้ยกำลังจะพาไปหา สำหรับเธอแล้วจะเป็นข่าวร้ายหรือข่าวดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ
เป็นไงบ้าง ไม่ต้องเกร็งหรอก
ก็
<chuckles> นั่งคุยกันสบายๆ
<chuckles> ก็ดีใจค่ะ อย่างน้อยก็ยังได้รู้ รู้ รู้ รู้สึกเหมือนมันมีความหวังขึ้นนะ ยังไม่คิดนะคะว่าจะเจอใคร แต่ว่าใน ในความหวังอะ ขอให้ได้เจอ
อืมแปลว่าอะไรยังไม่คิดว่าจะได้เจอใคร
มีสองคน คุณแม่หรือไม่ก็คุณพ่อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าคงจะได้เจอ ทั้งสองท่านหรือคนใดคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่เจอทั้งสองคนล่ะ
ก็ต้องรอต่อไป หรือไม่ก็มันก็ต้องปล่อยไปตามกรรมหนู
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่าไปตามหา ไปตามหามาให้แล้ว ทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่
ค่ะ
แต่ได้คำตอบแล้ว เอ่อ คุณแม่เนี่ย เบาะแสคุณแม่คือจังหวัด
ลำปาง
ลำปาง
ค่ะ
ไปเจอบ้านญาติเขาพอดี ถ้าไปถามหาคนชื่อนวลมณี ชื่อต่ายถนัดหัตถกรรม นั่นแหละ พอตามไปเจอญาติเขา ญาติก็บอกว่าไม่ได้สนิทสักเท่าไหร่ ไม่ เอ่อ คือ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เป็นญาติกันนี่แหละ แต่ว่าก็ต่างคนต่างไปทำมาหากิน ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้สนิทกันอะไรขนาดนั้น อะไรเงี้ย แต่สิ่งที่เขารู้เลยก็คือว่า คุณแม่เนี่ย เสียชีวิต คุณแม่น่าจะ เอ่อ ติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็เสียชีวิตไป เป็นยังไงรู้สึกยังไงกับคำตอบนี้บ้าง
ก็ รู้สึกเสียใจนิดนึงที่ไม่ได้เจอท่าน เพราะว่า เหมือนบุญเราคงไม่ถึงกัน ก็เลยไม่ได้เจอ คือเขา
อืม
หมดบุญก่อน
เป็นกำลังใจให้ อย่างน้อยๆก็อย่างที่พี่บอกนั่นแหละว่า วันนี้เราได้รู้แล้วว่า ทำไม แม่ถึงไม่มาหาเรา เรา ไม่ต้องตั้งคำถามอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
จาก จากคำถามที่มันอยู่ในใจ ให้กลายเป็นว่าเรารู้คำตอบอยู่ในใจแล้ว ว่าแม่อยู่ในใจเราตลอดไปละ หลังจากนี้ อยากเห็นหน้าเขาไหม เดี๋ยวไปเอารูปมาให้ดู มีรูปคุณแม่มาให้ดู
ได้ค่ะ
แม่ต่าย
คือแม่หนู
เหมือนกันไหม เหมือนกันเลย
การเห็นหน้าแม่ครั้งแรก กลับเป็นเพียงการสบตาผ่านแผ่นกระดาษ ความผิดหวังปนความเสียใจ บอกผ่านแววตาเล็กๆ ใสซื่อ แต่กลับเข้มแข็งของพี่หยก อย่างอธิบายไม่ถูกเลยล่ะค่ะ
หมด คำถาม ที่หนูอยากรู้เลยว่าคุณแม่ทำไมต้องทิ้งไป คือ หนู ไม่มีคำถามนั้นอีกแล้วสำหรับแม่
วันนี้ถ้าสมมุติคุณแม่ มองลูกสาวคนนี้อยู่ ลูกสาวคนนี้อยากจะบอกอะไรไปถึงคุณแม่ไหม
แม่คะ หนูรักแม่มากนะคะ หนูอยากเจอแม่ อยากกอดแม่ หนูเคย มีความฝันอยากได้กอดแม่ เหมือนคนอื่น แต่ตอนนี้ท่านไม่ได้อยู่กับหนูแล้ว ท่านอยู่บนสวรรค์ ก็ขอให้ท่านไม่ต้องห่วงหนูนะคะ หนูจะดูแลตัวเองให้ดี จะเป็นลูกที่ดีและเป็นแม่ที่ดีของหลาน หลับให้สบายนะคะแม่ มีโอกาสหนูจะทำบุญใส่บาตรไปให้แม่ค่ะ
ส่วนคุณพ่อ จะไปตามหามาให้แล้วเหมือนกัน
อ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปหาใครคนหนึ่ง
หาพ่อ หาคุณพ่อให้ด้วยเหรอ
หาหาให้ทั้งสองคนครับ
เหรอโอ้ขอบคุณมากๆ
พาไปหาคำตอบเรื่องพ่อกันต่อ
คำตอบเรื่องแม่อีเต้ยอีจันทำได้มากที่สุด คือการคลายคำถามในใจเรื่องการหายไปของแม่ให้พี่หยกได้ แต่เรื่องพ่อที่เธอต้องฟังคำตอบเดิมอีกครั้ง คงต้องให้ป้าเป็นคนบอกด้วยตัวเองละค่ะ
ดีลูก ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
สามแปดแล้วค่ะ
อืมสามแปด จะเอารูป ให้ดู เธอรู้ไหมว่าพ่อเธอเสียละ เสียนานแหละ เสียนานแล้วลูก เขาเป็นไอ้นั่นนะเขาตกตึกมา แล้วเขามารักษาตัวอยู่ที่บ้านนี่แหละ ก็เผาว่าประตูซ่านี่แหละ เสียนาน หลายปีมาก เขาเก็บกระดูกหมดแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ตรงไหน เดี๋ยวจะให้ดูรูป พ่อตอนเด็กๆรูปโตไม่มีเพราะว่าเขาไปอยู่ทั่วไงเป็นคนเกเรอ่ะ เออเราก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะเดี๋ยวเอารูปให้ดู นี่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 พ่อเนี่ยเนี่ยพ่อตอนเด็ก เนี่ยพ่อตอนเด็ก แต่ตอนหนุ่มๆไม่มีรูปหรอก เนี่ยตอนเขาเป็นเด็ก แล้วก็ยายเขาก็เสีย นี่หน้าคล้ายเนี่ยหน้าเหมือนพ่อเลยเนี่ยหน้าเหมือนมากเห็นไหมเห็นไหมรูปเล็กอะ ไม่บอกกันว่าเออเนี่ย ลูกเขาแน่นอน
ก็คือ หนู เคยมีเอาพูดตรงๆนะคะอคติกับพ่อกับแม่มากเพราะว่า
อื ม
พ่อแม่บุญธรรมอ่ะเขาพูด พี่สาวลูกค่ะลูกสาวเขาอีกคนนึงเขาพูดว่าถ้าเขารักมึงเขาไม่ทิ้งมึงมาอย่างนี้หรอก
อืม
อะไรมีอย่างที่ไหนคลอดลูกแล้วทิ้งเงินทองก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย คือช่วงนั้นหนูจะเป็นคนแบบอยู่ช่วงป สี่ ป ห้าหัวเลี้ยวหัวต่อก็จะเชื่อ แล้วตั้งแต่วินาทีนั้นหนูก็เลยแบบโอเคไม่ถามไม่ถามแล้วหนูจะไม่ถามหาเขาอีกแล้วในเมื่อเขากล้าทิ้งหนูก็ถือว่าเขาไม่ได้รักหนูตั้งแต่นั้นคือหนูมีอคติมาตลอดจนวันหนึ่งที่หนูมาเป็นแม่คนมันทำให้หนูพลิก
อืม อืม นึก
อยากตามหาพ่อกับแม่อยากรู้ว่าท่านยังมีชีวิตไหมหนูรออยู่ หนูรักท่าน
ใช่ ตายนานแล้วลูก นานมาก
แล้วรูปตอนงานศพไม่มีใช่ไหมคะ
มีลูก
รูป
ทำงานศพแต่รูปงานศพไม่ได้ถ่ายก็ตอนนั้นเราก็แย่ไม่ค่อยจะมีเงินน่ะเราก็ไม่ได้ทำอะไรแบบ
อืม
เผาก็เผาเลยและกระดูกกระเดี้ยวก็ถึงได้บอกว่าเขาเอาไปไว้วัดหรือยังไงเราก็ไม่รู้เพราะช่วงนั้นเราก็เงินทองไม่ค่อยจะมีมันไม่ค่อยเล่าอะไรนะเพราะมันเป็นคนปากหนัก
อืม
ไม่เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไม่พูดอะไรไม่บอกอะไรทั้งหมด มันก็คงคิดว่าเขาไม่ จริงใจกับเราหรือเราไม่ไปจริงใจกับเขาก็ไม่เล่าให้เราฟัง ถ้าเรามีโอกาสเวลาถ้าว่างหรือยังไงมาหาได้มาไปพักที่บ้านได้
บ้าน
ที่บ้านเรานี่แหละ
ไอ้กระดูกของตระกูลสิงโตแก้วนี้ อยู่ที่วัดประตูสารใช่ไหม
ใช่ ใช่เขาบอกอยู่วัดประตูสาร
เดี๋ยวไปทำบุญที่วัดประตูสารกันไหม
ค่ะ
พี่เปี๊ยกอะ เขาเป็นคนเอาไปไว้
อ๋อลุงเปี๊ยกที่อยู่คูเมือง
พี่ ใช่ๆ ใช่ ๆ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเธอ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเธอมาแล้วให้บอกด้วย
ค่ะ
คือใคร
อ่า คนรู้จักที่หนูอยู่ในซอยคูเมืองค่ะ เขาจะแบบ
นั่นแหละ เขาเป็นพี่น้องกัน นามสกุลสิงโตแก้ว
เจอจดหมายตอนที่คุณพ่อกับคุณแม่บุญธรรมสิ้น
เขาคุณเพราะว่าถึงอยู่อยู่เรารู้ก็ว่าเขานามสกุลสิงโตแก้วก็จริงแต่ว่าเราไม่รู้ว่า
เพิ่งรู้
จริงๆแล้วพ่อเราชื่อนี้อย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
พากกันไปโดยที่ว่าเดินผ่านกันไปเรายังไม่รู้จักกันเลย
แล้วคุณพ่อคุณแม่
ใครจะคิดว่าหนึ่งในคนที่พี่หยกเคยเดินสวนกันไปมาในตอนเด็กจะกลายเป็นเครือญาติฝ่ายพ่อ แม้จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แต่ถ้าหากเธอได้เห็นจดหมายฉบับนั้นและเอะใจเรื่องนามสกุลของพ่อกับลุงเปียกที่เคยนับถือสายใยของคำว่าครอบครัวจะแน่นแฟ้นขึ้นมามากกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ
สวัสดีค่ะ
<chuckles> อืม นักเลงไง
เออ
แปดสิบยังแข็งแรงอยู่เลย จำได้ไหมคะว่าหนูลูกใคร
ไม่เคยเห็นน่ะ
ลูกที่เคยอยู่ที่คูเมืองเหนือ
คืออยู่ เออ
เออ
ใครอ่ะ
อยู่
คูเมืองเหนือ
ข้างบ้านยายแต๊ด
อยู่บ้านแต๊ดไง เออ
ที่ขี่สามล้อเก่าๆ
เออใช่
ตาแก่ๆ ยายแก่ๆ
เออจำได้นะจำได้
เอ้ย
ปู่จัดการหมดทุกอย่าง ปู่ย่าตายายเอากระดูกไปรวมหมด
ไปรวมกันนี่
อ๋อ
ไอ้ทิศไอ้ทัศไปอยู่หมดเลย
ไปบอก
อยู่ที่ไหนครับกระดูกตอนนี้
วัดประตูซ่าน
อยู่อยู่วัด
อยู่วัดพุทธสาร
วัดพุทธสถานในบ้าน
วัดประตูสาร
อยู่กับ
เกิด
อ๋อ
มางั้นเดี๋ยวเราพาไปทำบุญดีกว่า ทำบุญคุณพ่อที่วัดประตูสารู
ไปให้ไปด อัฐิไว้ด้วย
ค่ะ
น่ะ
เออ
นะมันถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าถ่ายรูปครอบครัวหน่อยดีกว่ามาพี่มาถ่ายรูปก่อน มาถ่ายรูปครอบครัว ที่เหลืออยู่ <laughs> ครอบครัวที่เหลืออยู่โอ้
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
หนึ่งไหนเหลือใครอีกหมดแล้วเนาะหนึ่งสอง
คิดอะไรมากมาย สู้สู้
ดีแล้ว
สู้สู้ไป
ยังมีสุขภาพดี
อืม ยังมีคนช่วยสู้
น้ำตาที่พี่หยกพยายามกลั้นไว้ กลับไหลออกมาอย่างง่ายดาย เมื่อถูกโอบกอดด้วยหัวใจจากใครสักคนหนึ่ง คำตอบเรื่องพ่อแม่ในวันนี้ คงจะตอกย้ำหัวใจที่โดดเดี่ยวของเธอไม่น้อยเลยล่ะค่ะ แต่การได้เจอทุกคนในวันนี้ก็คงทำให้ความโดดเดี่ยวในหัวใจลดลงไปได้บ้างนะคะ
พ่อรัก พ่ออุดร พ่อประสิทธิ์ นางเนย ขอให้ พ่อสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องห่วงหนูนะ หนูจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ถึงแม้ว่า ชาตินี้หนูจะไม่ได้เห็นหน้าพ่อ แต่อย่างน้อยหนูก็ดีใจได้รู้ว่าพ่อเป็นใคร หนูรักพ่อนะคะ
ตอนนี้ก็ไปอยู่สวรรค์หมดแล้ว
เหลือแต่ต้องคนคนอยู่ คนอยู่ต้องลำบากต่อ
สู้ๆนะอย่าทิ้งหนูนะ หนูมาอยู่แล้วไงหนูก็จะมาเรื่อยๆ
ชาตินี้หนูจะหาคู่ครองได้แบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
ได้สิ
ทำไงได้
นี่ไงอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
แต่ก่อนเรา
หุย ใครอะ
แต่ก่อนเรารักกันเนาะเก็บไว้กันแล้วก็รักกัน
อะไรนะพ่อ
ว่า ตอนหนุ่มสาวเรารักกันแก่เฒ่าเราก็ต้องรักกัน
โอ้ย
ก็อยู่ในโรงเรียน
โอเคครับพ่อ
หมดเคราะห์หมดโศก หมดรถหมดภัย
สามสิบเจ็ด ปีของการรอคอยอาจไม่ได้จบลงด้วยอ้อมกอดของพ่อแม่อย่างที่พี่หยกเคยฝัน แต่วันนี้เธอได้รู้แล้วว่าตัวเองไม่ได้เกิดมาอย่างไร้รากเหง้า แม้พ่อแม่จะไม่ได้อยู่ตรงหน้าแล้ว อย่างน้อยที่สุดพี่หยกก็ได้ไหว้ ได้บอกรัก และได้ยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะลูกของใครบางคนอย่างเต็มหัวใจ จากนี้ไปพี่หยกจะไม่เดียวดายเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว อีเต้ยอีจันเป็นกำลังใจให้นะคะ
ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้นให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ ว ฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้